ฮัลโหล
เค้กเปล่า
เจอกัน วันนี้เรามาเจอกันครบกลุ่ม เราก็จะมาบอกว่าฉายาเราแต่ละคนตอนเรียนเป็นยังไง เริ่มจากอีนี่ตัวต้นคิด
ไม่
จำไม่ได้
ผวัง
อวบอะไรอวบตระกูลอ
อะไร เพราะว่า
อวบอเป็นตระกูลอเอามาเอามา
ตระกูลอะไร อ๋อเหรอ I'm sorry ค่ะจำผิดค่ะ
อะไรวะของกูอ่ะ
อวบอ้วนอะไรของมึงอะ
อวบ
อวบค่ะหนูชื่อน้องอวบค่ะ เพราะว่าหนูอวบค่ะ แล้วหนูก็ใหญ่มากนะคะ
เฮ้ยฝรั่งมอง
คนต่อมาคนต่อมา
นะคะ ชื่อฉายาอะไรคะ
อ้วนค่ะ
อ้วนค่ะว่าไหมคะลุกขึ้นยืน
แล้วเราอะไรอ่ะ ดูพุงซะก่อน
ไอ้นี่ชื่ออะไรวะ
อืด อืด จะเรียกอืด
อืด
ใช่
อืดอึงอืด
อวบ อื้ออวบอ้วนอืด
ถูกแล้ว
อึดอึง
อึงอืด
อืดค่ะ
อีอืด
ไม่อืดแล้วเดี๋ยวนี้เขาผอมแล้ว
อีกินเยอะ
ไม่เหมือนไอ้
อีอ้วน
เราเคยได้ชื่อว่าอืดแต่เราก็เป็นสาวแล้ว เราไม่อืดแล้วนะ
ก็ยังอืดอยู่นะคะ
ทำไมกูคงอยู่คนเดียววะ
กูยังอยู่ด้วยกูยังอยู่เป็นเพื่อนมึง
ทำไมกูยัง ทำไมกูยังอยู่ฉายาอ้วนอยู่เลย
ทำไมถึงได้ฉายาว่าอวบบอกสิทำไมอีปวยได้ฉายาว่าอวบบอกไป
บอกสิ
ทำไมอ่ะมัน
สะโพกมันอวบค่ะผู้ชายยังมอง
เคยจำได้ว่าไปเดินแพลตินัม อีบวยเดินผ่านแล้วฝรั่งไม่ใช่แพลตินัมแล้วคนอินเดียเขามองแล้วแบบเงี้ย
เฮ้ยมาบุญคลอง
ใส่สูทเอาเหรอมาบุญคองก็ได้
มาบุญคลอง
ได้เลย
เอามาบุญคองก็ได้
แบบนี้เลยค่ะ
มึงมีความอายไหม
ทำไมปวยถึงได้ชื่ออ้วนบอกเขาไป
มันอ้วนไงคะ
โปรดดูหลักฐาน
บอดดูค่ะ ไม่ต้องพูดค่ะ ไม่มีคำบรรยาย
ที่อีมินอืดที่อีมินอืดช่วงนั้นมินกินเก่งมาก
เพราะว่าช่วงนั้นมินกินฉะด่าค่ะ
ใช่นะ
เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนไปแล้ว
ทำไมมีแต่คนเปลี่ยนไปไหมกูไม่เปลี่ยน
ทำไมถึงชื่อ
ทำไมถึงชื่ออืด
อืด เพราะมันอึดกว่าผู้ชาย
เพราะแม่งอึดมาก มันมีความเกินผู้หญิงมามากพอแล้ว
ยกโต๊ะได้สบายๆคุณคิดดูว่าเป็นยังไง
คือเปลี่ยนเรื่องเหมือนมันโดนเผากู
ของที่ผู้หญิงมันไม่ทำมันทำมากันนะคะ
คือกูว่าพูดถึงอีอึ่งที่ไม่อยู่ดีกว่านะคะ
เป็นทอมอะค่ะ ผู้หญิง
สวยงาม เราพูดถึงอีอึดกันอีอึด อีอึ่ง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 
วันนี้อึ่งไปไหนอ่ะ
วันนี้ไปรัชโยธินไปทำไม
ไปทำไมอ่ะ
ได้ข่าวว่าเซ็นทรัลลาดไม่ใช่เหรอ
อึ่งทำไมเราไม่
อะไร
ลาดพร้าว
เจออึ่งนานแล้วนะ
รัชโยธิน อึ่ง
สื่อสารกันถูกหรือเปล่า บอกอึ่งผ่าน Socialcam เลย
ทำไมอึ่งเป็นคนอย่างนี้ นี่มันวันเกิดหญิงนะคะ
ใช่เหรอวันนี้เหรอไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ sorry
วันเกิดวันที่เท่าไหร่วันเกิดที่เท่าไหร่
คือ
18 มิถุนา
18 อย่าลืมส่งของขวัญมาให้ทาง EMS นะคะ เดี๋ยวป่วยจะรู้
ลืมนะคะ
ป่วยจะน้อยใจตายแล้วค่ะ
ป่วยจะกลับไปอยู่สมุทรสาคร
ไม่นะ
จะกลับไปแดกไผ่แล้วค่ะ
ป่วยเป็นคนดีป่วยเป็นคนดีที่โลกลืม
อีกชื่อหนึ่งของอึ่งคือ
ผวัง
มนต์ผวังอีกด้วย
ไม่ใช่ อะไร
มนต์ดำค่ะ
เพราะว่าผวังเป็นของอีบวยไม่ใช่อย่าจำผิด
มนต์ดำค่ะ เพราะว่าพินชอบเล่นมนต์ดำใส่คนอื่นนะคะ
โดยเฉพาะผวัง
What is ผวัง ผวังคืออะไรว่าไม่เข้าใจอ่ะ แบบแบวอ่ะ
ช่วงนี้ต้องทำใจนะ เจอหน้าเราสี่คนใน Socialcam บ้าง
พอแล้วยาวยาวเกินยาวเกิน
อย่าไปพอ
ไม่มีคนดู
เมื่อวานมีทีโอมาเปิดบูธด้วยแต่งหน้า